แต่โดรนไม่ชนไม่ขยับเข้ามานะครับแล้วก็จะหลบไปนะหลบไปเองนะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ Thai World Toy Channel นะครับเว็บไซต์ของเรานะครับจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับโดรนนะแล้วก็เครื่องบินบังคับผู้ที่ชอบสินค้าตระกูลนี้กรุณากดติดตามของเราได้เลยนะฮะวันนี้แน่นอนครับก็เด็ดกันอีกเช่นเคยกับโดรนในราคาถูกเพียง 2,000 บาทเท่านั้นหลายๆท่านอาจจะเคยซื้อโดรนในตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับซื้อมาในราคา 1,000 2,000 แล้วปรากฏว่ามันปองแปงมากครับมันแบบขี้เหร่มากแบบคุณภาพการทำงานบินไม่นิ่งเลยอะไรเงี้ยนะวันนี้ฮะเราตอบสนองกับคุณผู้ชมที่มีงบประมาณแบบเด็ดๆเลยให้กับคุณผู้ชมนะครับตัวนี้เป็น Mini101 นะเป็น Mini101 ที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับคือมีระบบกันชนด้านบนนี่ครับระบบกันชนนะครับเป็น4ทิศทางนะครับคุณภาพการทำงานถือว่าค่อนข้างไว้ใจได้ทีเดียวบินเข้าใส่คนหรือวัตถุเนี่ยโดรนจะหลบหลีกเองนะฮะคือจะเบรกแล้วส่งเสียงเตือนแล้วก็จะหลบหลีกเองนะฮะแล้วก็มาด้วยกล้องที่เป็นระดับ HD นะฮะกล้องตัวนี้ปรับได้ด้วยนะครับปรับขึ้นลงได้ถึง90องศาหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับกันชนนะครับแล้วก็ปรับกล้องได้และข้อสำคัญคือมอเตอร์ที่เป็น brushless นี่ครับส่วนใหญ่โดรนในราคาไม่เกิน 2,000 ตามแพลตฟอร์มต่างๆก็จะเป็นพวกมอเตอร์แปลงถ่านมอเตอร์แปลงถ่านก็คือมอเตอร์ที่ใช้แปลงถ่านข้างในนะฮะพอหมุนไปสักพักหนึ่งมันก็จะเสียหรือเสื่อมสภาพแต่ brushless ขอบอกไว้ว่าไม่มีวันเสื่อมสภาพตัวนี้ครับบินได้ถึง15นาทีบวกสบายๆนะครับข้อสำคัญคือมีระบบเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ล็อกตำแหน่งการบินโดยจดจำภาคพื้นนะครับคือใช้เซ็นเซอร์ภาคพื้นให้ล็อกตำแหน่งการบินทำให้การถ่ายภาพเป็นไปอย่างง่ายดายนะครับขอบอกว่าระบบล็อกความสูงและก็ระบบล็อกตำแหน่งด้วยเซ็นเซอร์ที่ทำงานได้ดีจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบบินกับ Mini101 กันในราคาแค่ 2,000 จะทำงานได้คุ้มค่าเงินไหมนะฮะก็เช่นเคยครับมาพร้อมฟรีกระเป๋านะครับเป็นกระเป๋าหิ้วอย่างดีนะครับเป็นกระเป๋าผ้านะฮะภายในของเขานะครับ นี่ฮะภายในของเขานะครับก็จะมีคู่มือมาให้นะครับคุณผู้ชมครับ คู่มือตัวนี้นะก็คือการ ส่องแอปพลิเคชันในการติดตั้งแอปพลิเคชันเนี่ย เราก็สามารถใช้ QR code ติดตั้งได้เลยตามระบบ Android หรือ iOS ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนพื้นฐานที่ง่ายๆนะครับเราเคยแจ้งแล้วก็พูดคุยไป มากมายแล้วนะครับ ภายในก็จะมีคู่มือนะครับคู่มืออีกเล่มหนึ่งก็จะบอกตำแหน่งของรีโมทนะครับตำแหน่งของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ปรับ speed ความเร็วอะไรต่างๆเนี่ยก็มีแจ้งให้ซึ่ง ง่ายๆนะครับดูแล้วไม่ยากเลยนะฮะก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการ์ดกัน ใบพัดนะครับจะมีแถมให้ด้วยแล้วก็สายชาร์จรีโมทนะครับที่มีมาให้นะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะหนีบมือถือได้นะครับ นี่ฮะตำแหน่งของการหนีบมือถือแล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ที่มีลูกศรนี้เป็นการ กดปุ่มกันชนนะครับสามารถที่จะเปิดปิดปุ่มกันชนในการกดแช่ไว้อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้มีระบบกันชนฮะ ภายในตัวเครื่องนะครับของ Mini101 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง HD นะฮะความชัดสูงทีเดียวแล้วก็แน่นอนครับพิเศษของเขาก็คือระบบกันชนรอบทิศทางนะครับนี่ฮะเซ็นเซอร์นะครับ4ด้านเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านท้ายตัวนี้ระบบกันชนขอบอกว่าทำงานได้ดีเยี่ยมจริงๆนะฮะ พับขาได้นะครับตัวนี้ เนี่ยมอเตอร์เขาจะเป็นแบบ brushless มอเตอร์แบบนี้นะครับไม่มีอายุการใช้งานเรียกว่าทนนะฮะทนมากๆคือเป็นระบบควงเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบบินนะครับคร่าวๆกันเลยนะฮะวิธีการใช้งานนะครับก็คือ เปิดตัว เครื่องโดรนนะฮะแช่ไว้ นะครับแล้วก็วางไว้นะฮะแล้วก็เปิดตัวรีโมทนะฮะเป็น power ปุ่มนี้ ไฟแดงนี้จะกระพริบนะครับ เสร็จแล้วดันขึ้นลงหนึ่งครั้งเพื่อให้ไฟแดงอยู่กระพริบนะหลังจากนั้นเราก็จะมาปรับ speed นะก่อนบินเนี่ยเราต้องดูว่าบ้านเรามีลมแรงมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ถ้าลมแรงก็ปรับเป็น3 speed ด้วยกัน2ถ้าเป็น3 speed ก็คือตรงนี้นะฮะเราจะลองมาทดสอบระบบกันชนกันก่อนเลยนะฮะกดแช่ เนี่ยฮะโอเคครับเดี๋ยวสตาร์ทอย่างเงี้ยฮะ ฉีกมือนะฮะแล้วดันคันเร่งขึ้น บินด้วยระบบ floor sensor นะครับเห็นว่า โดรนนิ่งๆเลยอยู่กับที่เลยโดยที่ไม่ต้องควบคุมรีโมทแต่อย่างใดนะครับปุ่มนี้นะฮะจะเป็นปุ่มปรับ กล้องนะฮะฟังก์ชันนี้ฮะปรับกล้องได้นะครับขึ้นลงได้ถึง90องศาด้วยกัน แล้วก็มีระบบกันชนนะที่อยู่ด้านบนของเขานะฮะ ถ้าเขามีวัตถุอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาจะร้องนะครับ เนี่ยฮะ ถ้าเราอยู่ข้างหน้ากล้องเขาเนี่ยเขาจะร้องนะฮะ แล้วเขาก็จะไม่เดินทางมาชนนะฮะ เนี่ย นะนี่เร่งสุดแล้วนะครับแต่โดรนไม่ชนไม่ขยับเข้ามานะครับ เนี่ยไม่ขยับเข้ามานะเห็นไหมการทำงานถือว่าได้ผลมากนะฮะแล้วก็จะหลบไปนะหลบไปเองนะเนี่ย เนี่ยฮะหลบไปเองนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลอง ทดสอบอีกทีหนึ่งนะฮะลองมาใหม่นะฮะ เราดันไปแล้วนะดันไปสุดเลยนะครับเนี่ยฮะปุ่มเดินหน้านะครับ แต่เครื่องร้องนะฮะ รีโมทจะร้องนะครับไม่สามารถเข้ามาชนได้นะครับผ่านไปได้นะฮะเนี่ยฮะระบบการชนนี้ค่อนข้างไว้ใจได้มากๆเลยนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชม ดันสุดแล้วฮะดันสุดแล้ว ดันสุดแล้วนะฮะ ก็เรียกว่าการทำงานของระบบเซ็นเซอร์ถือว่าใช้งานได้ดีนะเนี่ย โดรนจะไม่เข้าแล้วก็หลบไปนะครับ ตัวนี้เป็นระบบล็อกความสูงนะฮะแล้วก็ใช้ floor sensor ในการบินคือสามารถที่จะวางรีโมทได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องควบคุมจะนิ่งอยู่อย่างนี้นะฮะคล้ายๆ แต่ไม่ใช่ GPS นะครับคุณผู้ชมครับเป็น เซ็นเซอร์ล็อกที่พื้นนะฮะแต่ว่าคุณภาพการล็อกเนี่ยถือว่าได้ผลมากนะครับคือ ปล่อยมือบินได้นะครับทำงานง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องควบคุมรีโมทแต่อย่างใดนะครับ ทดสอบบินสูงกว่าเดิมอีกนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่เราจะลองทดสอบบินไปสูงๆสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ความสูงก็ถือว่า สูงมากนะครับ นี่ฮะภาพของเขานะฮะคุณผู้ชมครับ เราจะการเซฟภาพนะครับ เดี๋ยวเราเอาภาพไปให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่ามันจะสวยขนาดไหนนะฮะ ถ่ายรูปองค์พระด้วยนะครับ ภาพที่ชัดอยู่นะฮะ ตอนนี้ถ่ายเป็นโหมดวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะภาพเคลื่อนไหวนะครับ นี่คือการถ่ายแบบวิดีโอนะฮะสังเกตว่าทางแอดมินนะไม่ได้ควบคุมโดรนนะครับ ไม่ได้สัมผัสโดรนเลยแต่โดรนสามารถลอยอยู่นิ่งๆโดยการถ่ายภาพตัวเองไปเรื่อยๆนะครับเรียกว่าคุณภาพสุดยอดฮะดูจากโดรนนะครับเห็นไหมฮะ โดรนล็อกอยู่ล็อกตำแหน่งนะไม่ใช่ GPS นะครับไม่มี GPS แต่ว่าใช้ Floor Sensor ที่คุณภาพสูงมากๆทำงานแบบ ถึงแม้ไม่ใช่ GPS แต่ล็อกตำแหน่งการบินทำให้การถ่ายภาพนั้นง่ายได้นะครับ เราจะเซฟภาพไปเรื่อยๆนะครับในการถ่ายภาพนะครับในหลายมุมในหลายมิตินะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะฮะ นี่ครับ นิ่งจริงๆครับคุณผู้ชมนิ่งจริงประทับใจมากได้ราคาเพียงแค่ 2,000 แบบคุณภาพอย่างนี้เลยนะฮะ ใช้งานง่ายจริงๆนะฮะ เนี่ยไม่ต้องบังคับนะฮะโดรนลอยนิ่งๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองทดสอบ ความบินสูงไปอีกนิดนึงนะเพิ่มระดับความสูงอีกหน่อยนะฮะ เนี่ยเป็นโหมดของวิดีโอนะครับ แอดมินขอบอกว่าในราคาแค่นี้นะครับน่าเล่นที่สุดเลยนะฮะ บินนิ่งจริงๆครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเราถ่ายเป็นวิดีโอไปถึงแม้จะไม่ใช่ GPS แต่ว่าการทำงานเขาถือว่าโอเคเลยนะฮะถ่ายได้ดี นิ่งดีนะฮะนิ่งดีผู้บรรยายไม่ได้บังคับนะฮะปล่อยเฉยๆปล่อยเฉยๆนะฮะ เราทดสอบบินไกลๆตัวนี้ระยะก็ประมาณ300 เมตรสบายๆนะครับ โอ้โหระยะการบินอย่างน้อย15 นาทีสบายบรรยากาศด้านบนนะฮะบรรยากาศบนของพื้นที่ที่เราถ่ายนะครับ คุณผู้ชมที่เอาไปถ่ายภาพนะครับถ่ายได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ระยะการบินที่น่าเล่นมากๆนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ ตัวนี้ฮะเวลาลงพื้นเนี่ยเครื่องจะมอเตอร์จะตัดเองนะฮะ กับการบิน101ฮะเรียกว่างบประมาณในระดับ 1,000 ถึง 2,000 เนี่ยถือว่าดีที่สุดเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยโดรนตามแพลตฟอร์มต่างๆในราคานี้ก็จะเป็นแบบลักษณะที่เป็นกระป๋องกระแป๋งมากนะแต่ตัวนี้ทำมาได้อย่างดีทีเดียวนะฮะและเป็นมอเตอร์ brushless สามารถบินสู้ลมแรงๆได้สบายระบบล็อกความสูงก็โอเคเลยครับคุณผู้ชมครับนิ่งโดยที่ปล่อยมือบินเวลาเราจะถ่ายภาพก็ปล่อยมือฮะโดรนก็จะอยู่ในตำแหน่ง แล้วก็ถ่ายภาพได้ตามอัธยาศัยตามใจชอบคุณผู้ชมที่อยากได้โดรนในการใช้งานนะครับก็สามารถเอาไปใช้ได้ถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวในราคาเท่านี้นะครับก็น่าเล่นที่สุดนะครับกับ Mini101 สั่งซื้อกับ channel ของเราครับตามหมายเลขโทรศัพท์ได้ดีหลายที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ในราคาประหยัดประหยัดอย่างนี้นะฮะน่าเล่นที่สุดเลยวันนี้ต้องจากกันไปก่อนกับ Mini101 นะครับโอกาสหน้าจะมีอะไรเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันก็อย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ